สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมีคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัวคีย์บอร์ด Mechanical นะ นิดหน่อยครับผม เทียบระหว่าง2ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราก็คงจะรู้ว่ามันคงจะเป็นยังไงนะ ราคาก็เกือบจะใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันเลยแหละ นะครับผม เวลาซื้อก็ต้องระวังนิดนึงนะ ลองดูอย่างแรกนะ เรื่องเสียงปุ่ม ฟังดูใกล้ ลองที่ไก่ตัวของนะ คือในกล้องไม่รู้จะได้ยินใกล้เคียงกันไหม แต่ว่า ของจริงเนี่ยมันจะ แตกต่างกันอยู่นะ ทั้งที่เป็นปุ่มเดียวกันเชอรี่เหมือนกันนะครับผม มาดูในส่วนต่อไป ตรงนี้สำคัญมากๆครับ ดูสวิตช์นี้ดีๆนะครับผม ดูครับ ดูโครงของเขานะฮะ ดูโครงเขานะโยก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  มันไม่ได้เป็นแค่ปุ่มเดียวนะครับผม นี่ปุ่มหนึ่ง นี่ปุ่มนี้ชัดหน่อย นี่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ มานี่ มาดูดันตัวนี้ดู ตรงนี้ ไม่ตัวนี้ยังแข็งอยู่ ตัวนี้แข็งแข็งนะมันทนทานอยู่ เรามาดูตัวนี้กันนะครับ คีย์บอร์ดใหม่สดๆร้อนๆเลย นะ แสงไม่เห็นด้วย นี่ดูปุ่มนะ ปุ่มจะต้องแน่นแบบนี้นะครับผม เวลาดูแค่เป็นว่ามันเป็นแค่เป็นเชอรี่เหมือนกันนะฮะ เวลาดูเนี่ย ดูถึงความแน่นของปุ่มนะ ตัวโครงปุ่มเนี่ย ผมดันคีย์บอร์ดเรื่อยแล้วเนี่ย มันยังไม่โยกนะฮะ มีการโยกเกิดขึ้น เนี่ยผมกดแรงเนี่ย มันไม่มีการโยกของตัวปุ่มเกิดขึ้นนะฮะ แต่มาดูของเจ้านี้นะฮะ ไม่เอ่ยนามฮะ ดูกันเอง นี่ครับ เบาๆ ดูเบาๆ เบาๆ เบาๆ ฮะ ปุ่มมันโยกนะฮะ คือให้รู้ว่า Cherry นี่น่าจะมีหลายเกรดนะฮะโอ้ผมดันแรงนะ ดันแรงๆนะ โอ้ มันโยกนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มาบอกกันแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก แค่ดูว่าการเลือกปุ่ม Cherry เนี่ยอย่าดูแค่เป็น Cherry นะฮะ บางทีมันมีเกรดของมันด้วย เหมือนตัวนี้บอกตรงว่า Cherry ที่เกรดค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ